ครับ ส่วนนี้ก็จะมาบอก บอกวิธีการแกะเมล็ด ก่อนที่จะนำเมล็ดไปเพาะ นะครับผมเราต้องเด็ดอย่างนี้ก่อนนะครับเนี่ยเด็ด เด็ดเอาเป็นแบบนี้ออกนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ผมใช้มือข้างเดียวอะนะไม่ได้ตั้งกล้องนะ เนี่ยครับ ประมาณนี้เด็ดออกนะครับ เนี่ยเด็ดอย่างนี้ เด็ดเอาประมาณนี้นะครับ เนี่ย ประมาณนี้เด็ด เด็ดเป็นอย่างลักษณะนี้นะครับ อ่าก่อนที่จะนำไปเพาะ ในแปลงเพาะนะครับ หรือว่าเป็น ถาดตะกร้าเล็กๆนี้ก็ได้ครับ นี่ฮะ นี่นะครับ ก็ เพาะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมเลือกเอาเมล็ดที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ที่แบบนี้ฮะเม็ดเขาจะอวบๆอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ นำเมล็ดที่อวบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็คัดออกถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ เนี่ย ก็คือใช้ไม่ได้ หรือว่าอาจจะเล็กเป็นเล็กเกินแบบนี้นะครับเป็นเมล็ดที่ลีบนะครับ แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับเห็นไหมฮะ แบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วก็หักทิ้งไป เพราะว่าไม่มีเมล็ดข้างในเลยเห็นไหมฮะ เนี่ย นะเป็นกระพี้เฉยๆนะครับ เราก็ต้อง มาอ่าดัดอ่าประทานโทษ มาเด็ด เมล็ด คัดเลือกเมล็ดก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป นำเอาไปแช่น้ำแล้วก็นำเอาไป อ่า หว่านเพาะในแปลงเพาะหรือว่า ตะกร้าเพาะ เมล็ดนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปใน ช่วงต่อไปแล้วกันนะครับ ครับ